อะไรอีกอะ อะไร หนูแม่มือเจ็บ แม่มือเจ็บครับ หนูจะเอาอะไรล่ะลูก
มันเป็นข่าวที่ประชาชนคงสะเทือนใจ และคงอยากรู้ความจริง
หืม
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราก็มีหน้าที่ที่
ข้าวหอมถามพี่ข้าวเจ้าสิพี่ข้าวเจ้าเอาอะไรว้ายพี่ข้าวเจ้าดมตูดน้องแป๊บหนึ่ง
เรื่อง ดูแล เบื้องต้นเนี่ยเราทราบว่า
ข้าวหอมพี่ข้าวเจ้าเอาอะไรถามพี่ข้าวเจ้าสิ
ประโยชน์เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับถ้าเป็นผู้รับประโยชน์
อ้าวงัดหูน้องซะดีมั้ง
เราไม่ใช่ แต่ว่าเราก็คือเห็นว่าพอน้องรู้สึกอย่างนี้เราอยากจะทำความเข้าใจให้ถูกต้องคุณลุงก็ยังมีความรักแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็อยากที่จะดูแลหลาน แล้วก็แนะนำคุณพ่อไปแล้วว่า ถ้าจะเล่นดนตรีอย่างเงี้ยจะต้องไปขออนุญาต
หืม
สองเรื่อง ขออนุญาตกระทรวง
เอาอะไรล่ะอ่ะก็เงียบอีกแล้ว
มีเรื่องประเด็นของการเรี่ยไร คือทำให้ถูกซะจะได้ไม่มีปัญหา
หนูเอาอะไรล่ะครับ
แล้วก็พอ
บอกแม่ดี
คุณ
แม่ไม่รู้อ่ะ
พ่อยังคิดกำไรอยู่คุณพ่ออายุ50กว่าจะทำงานที่ไหนผมมั่นใจครับ
หนูอยากได้อะไร
กระทรวงแรงงานช่วยหางานให้แน่ๆ นะครับแล้วก็กระบวนการเยียวยาก็ยังมี
หืม
ให้
หนูอยากได้อะไรบอกแม่เร็ว เร็วบอกแม่มา เนี่ยน้ำพลอยเนี่ยน้ำพลอยก็อยู่เนี่ยน้ำพลอย ข้าวสวย มีพี่ข้าเจ้างี่เง่าอยู่คนเดียวเนี่ย เอาอะไรล่ะบอกแม่เลยเดี๋ยวแม่ช่วย อ้าวกระดาษเช็ดชู่ ข้าวเจ้าอยากเอาอะไรครับ หืม หนูจะเอาอะไรอ่ะหนูมองสิอ่ะมองก็ได้อ่ะ มอง เนี่ยแล้วเป็นยังไงล่ะมันใครทำล่ะไหนหนูมองอีกทีหนูมองอีกทีมองให้แม่รู้สิ ไหนมองให้แม่รู้สิ อ๋อน้องๆเขาเล่นกันอีกแล้ว แล้วเขาไม่เล่นกับหนูอีกแล้วใช่ไหม หืม ดูตาเศร้าเชียว นู่นน้องๆเล่นกันสนุกเลย ไม่มีน้องๆคนไหนเล่นกับ KhaoJao เลย พี่ไมเลิฟปูปีเล่นกับพี่ KhaoJao ไหม เขาสวยเล่นกับพี่ KhaoJao ไหมคะ ไม่มีใครเล่นกับ KhaoJao มองน้องๆเล่นไป ลูกชายฉัน เศร้าเลย เศร้า ทำไม My Love ก็ไม่เล่นกับหนู ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย ไม่มีใครเล่นกับหนูสักคน ไปนอนเถอะ ไม่มีใครเล่นกับเรา ไปหาที่นอนดีกว่าเนาะ โอเคไหม KhaoJao KhaoJao ครับ ไปหาที่นอนกัน โอเคไหม โอเค ต้องจับมือก่อน โอเค หาที่นอนกันเถอะ โอเคครับแม่ โอเคข้างนี้มั่งครับ ไปหาที่นอนกันกับแม่